ลืมไว้แท้
อ้าว
ผู้ใดบิลลี่
ลืมแล้วบิลลี่
ลงทุนน้ำกันอยู่เมื่อคืนเนี่ย
ลงทุนน้ำกันอยู่อ่ะ
ลงทุนน้ำกันอยู่ธุรกิจส่วนตัว
อ๋อ อันนั้นผัวอันนั้นผัว
หาเดมาเห็นคนใหม่
อันนั้นผัวลืมผัว
มาเห็นคนใหม่แล้วลืมของเก่า
ลืมไว้ขนาด
เออบิลลี่เนาะ
เรื่องคืนนี้เพราะว่า
ชื่อเจ้าขาจะโดน
ลืมเบิดเรื่องคืนนี้
มันนั่งใกล้ผู้บ่าวเด้อสองคนเพิ่นเลยทุกคน
ไก่ฮากระบอกนะ
โอ้ย
โอ้
แซ่บบ่
มันหยาบร้ายตัวใหญ่
ไก่หน่อยเนาะไอ้ชี้ยบ่ไตมัน
แซ่บบ่อ้าย
โอ้กินแต่ใจบุญใจนาแล้วไอ้
แซ่บหลาย
แซ่บหลาย
เหี้ยหมกเก่งนะเอออย่าสุดคอยนะ
เอามือหาอบเดี๋ยวหาเสร็จ
ไก่ฮะ
กายยามเหียนบริษัทเจ้าหักกันเนาะ
บ่ให้ได้คนมันหล่อให้ได้ก็หล่อเด้ไก่กะ
ตั้งใจเฮียนเอาดอก
เอ้า
จากใจเย็นอย่างนี้มันจะยุบนะ
เผาเลยมันนะผมคือขาวเลย
เอาแล้ว
ขึ้นลงอยู่บ่มู
เออ ยังบ่ได้เป็นผัวข่อยก็ยังเผาเลยเนาะ
คอยตั้งใจเฮียนเอา
นี่สาวอลิตาสาวผมยาวเพิ่นว่า
สบายดีมาเด้อมาเด้อ
เป็นไก่แซ่บเป็นไก่บ้านเนาะต้มไก่บ้านแซ่บ
แต่ว่าบ่แซ่บเท่าปิ้งไก่เชโนเลยเนี่ยค่ะปิ้งไก่เจ๊ขาวแซ่บแฮง
แม่นโอ้ย ไปรอบนี้ละกาปี้แล้วทุกคนเลิศไปตรงนี้แหละ
อยู่เป็นบ่
จึงได้หน่อยแซ่บบ่อยู่เป็นอยู่เป็น
แซ่บพี่มือแฟนข่อยก็แซ่บอยู่แล้ว
อาหารตัวนาวงเวียนเนาะแซ่บๆเนาะอาหารตัวนาวงเวียนเนาะ
ผู้ใดเหตุ
คำสีบาทพี่ใครใกล้ไปใกล้มาอย่าลืมไปแหวหั่นถ้า
เฉพาะมันจังจางๆเนาะ อยู่เชียงไฮ้ทงนาทุกคนหลังจากออกจากแบบว่าห้านปิ้งไก่กับมาทงไฮ่ทงนาเนาะเพราะว่า บิ๊กใหญ่เพิ่นบอกว่าเพิ่นช่วงนี้เพิ่นแบบล่ำซ้ำเด
เขาพี่นะ
แล้วก็เมียใหญ่เพิ่นก็บอกว่าเอ้ยได้ก็สิเลี้ยงก็เลยมาหาเพิ่นเนาะทุกคนนี่สบายดี ทุกคนเนาะ
นี่ไปติง
ต้องบอก Hi everyone everything Singapore today tonight
เจ้ขาวผสมกินบ่อิ่ม
ว่า ผสมเออผสมมันนะ
เฮ้ยถ่ายรายการเด้อเพื่อที่ถ่ายแล้วก็เห็นเลย
เฮ็ดผสมบะ
ยังไม่ไพ่ไหวเนาะ
ได้เนาะ นี่ทีมงานทำมาหลายคนแท้ๆนี่ ไว้ หน้าคุ้นๆวะมันเป็นไผ่มึงนี่
คนวันเดียวกันนี่
หน้าจุดโจรเอาบ้านเดียวกันวันนี้ฮะ
มากินต้มไก่ทุกคน
โอ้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 เนาะทีมงานทำมาหลายคนนะทุกคน
น้องบ่น้อยบ่
คือกันเนาะ
ถ่าย
เบาน้อยกับเบาคำสี
คือกันเนี่ยจนจะคือไอ้กับน้องเนี่ย
เออ บูแมนไอ้น้อยพัก
นั่งกันคือ
ผม
พาดกัน
กันเลย
ไปอยู่เจ้าเด้อ
วันนี้ฮะ
ว่าไงสังเกตก็คิดว่าอะไรเลย
ระวังหามแปด
กินแบบอยู่ทงไฮทงนาเนาะทุกคนนี่
ดีอาร์ต
แม่จะ
มาแบบครบทีมการเบาหน่อยคนเลี้ยงงัว
รถสองคันหมดเลย
เออแย่กันเนาะ
ดอลลี่แม่น้องนิต้า
มันเกะ
แซ่บ
บิ๊กใหญ่
มันหนังในรถ
ผัวของสาวดอลลี่
บอกอีก
บ่
บอกอีกนะฮะเอาไปอันนั้นว่าไหนเฮ้ย
แล้วก็แฟนกะแฟนบ่
เอาไว้จดทะเบียน
อยู่ในรถในรถในรถ
บ่ว่าจอน มีแฟนแล้ว
เอาไว้จดทะเบียนสมรสมาเลย
โสดบ่เอากับข่อยเด้อ
เยอะ
เบาบิลลี่เด็ก
เอา บิลลี่เพื่อใด
อ้าวลืมไว้แท้
อ้าว
ผู้ใดบิลลี่
ลืมแล้วบิลลี่
ลงทุนน้ำกันอยู่เมื่อคืนเนี่ย
ลงทุนน้ำกันอยู่อ่ะ
ลงทุนน้ำกันอยู่ธุรกิจส่วนตัว
อ๋อ อันนั้นผัวอันนั้นผัว
หาเดมาเห็นคนใหม่
อันนั้นผัวลืมผัว
มาเห็นคนใหม่แล้วลืมของเก่า
ลืมไว้ขนาด
เออบิลลี่เนาะ
เรื่องคืนนี้เพราะว่า
ชื่อเจ้าขาจะโดน
ลืมเบิดเรื่องคืนนี้
มันนั่งใกล้ผู้บ่าวเด้อสองคนเพิ่นเลยทุกคน
ไก่ฮากระบอกนะ
โอ้ย
โอ้
แซ่บบ่
มันหยาบร้ายตัวใหญ่
ไก่หน่อยเนาะไอ้ชี้ยบ่ไตมัน
แซ่บบ่อ้าย
โอ้กินแต่ใจบุญใจนาแล้วไอ้เหี้ยหมกเก่งนะ
แซ่บหลาย แซ่บหลาย
เอาเมื่ออบเดี๋ยวหาเสร็จ
เอออย่าสุดคอยนะ
ไก่ฮะ
กายยามเหียนบริษัทเจ้าหักกันเนาะ
บอกให้ได้คนมันหล่อให้ได้ก็หล่อเด้ไก่อะ
ตั้งใจเฮียนเอาดอก
จะออกจะว่า
เอ้า
จากใจเย็นอย่างนี้มันกินอยู่จะยุบ
เผาแล้วมันผมคือขาวเลย
นะเยอะ
เผาแล้ว
ลงอยู่บ่มูว่า
เออ ยังไม่ได้เป็นพัวข่อยก็ยังเผาเลยเนาะ
ไปตั้งใจเฮียนเอา จะออกเลย
นี่สาวอลิตา
ไอ้พวกกินใช้รถจะออก
สบายดีมาเด้อมาเด้อ
สาวผมยาวเพิ่นว่า
แล้วน้ำกินวะ
เป็นไก่แซ่บเป็น
กินข้าว
เด้
ไก่บ้านเนาะต้มไก่บ้านแซ่บ
แต่ว่าบ่แซ่บเท่าปิ้งไก่เชโนเลยเนี่ยค่ะปิ้งไก่เจ๊ขาวแซ่บแฮง
แม่นโอ้ย ไปรอบนี้ละกาปี้แล้วทุกคนเลิศไปตรงนี้แหละ จึงได้หน่อยแซ่บบ่อยู่เป็น
อยู่เป็นบ่
เออ
แซ่บพี่มือแฟนข่อยก็แซ่บอยู่แล้ว
อาหารตัวหนาวงเวียนเนาะแซ่บๆเนาะหารตัวหนาวงเวียนเนาะ
ผู้ใดเหตุ
คำสีบาทที่
เฉพาะมันจางๆเนาะ
ใครใกล้ไปใกล้มาอย่าลืมไปแหวหั่นเท้าขาวเด้
อุ้ยตาย
อ
ขาวนั่งเต็บ
แล้ว อุ้ยตายแล
ข้าวนั่งเต็บตัวหนาวงเวียน
วตายแล้ว อันนั้นตายแล้วเท้าใช่ไหม
เอาคันว่าเจ๊ นางขาวแล้วสิบ่เห็นเปลี่ยนวะ
เปลี่ยนป้ายเลยได้เปลี่ยนป้ายเลยเปลี่ยนป้ายแล้วเปลี่ยนแล้ว
เจ๊ว่าจังได
อันใส่ว่าเขาใส่ว่าเจ๊ขาวเขาสิหาบ่เห็นกันเอิ่นเจ๊ขาวตรงเท้าขาวไปเบิ่งป้าย
เมื่อนั้น เมียนตัว ขาวๆอ่ะอุ้ยตายแล้วสิขาย
แมน
ไปหาอาหารเจ๊ขาว
บ่
พอเราก็ถามว่าอิหยัง
บ่เห็น เห็นแต่เท้าขาวนั่งเต็บ
หาเจ้าขาวบ่เห็นมีแต่เท้าขาวเนี่ยค่ะ
อุ้ยตายแล
ไผกี่ไก่
้ว
เปลี่ยนป้ายแล้วเป็น
ก็บ่ฮู้
เปลี่ยนป้ายแล้วเมื่อนั้นพายุเข้าก็เลยหักถิ่มเลยให้เขาเฮ็ดใหม่
ปิ้งไก่ ปิ้งไก่ เท่าสิง
อุ้ย อุ้ยตายแล้วเจดอนผัวเฮาดิบ่ได้เด้อแบบนี้ฮะ
หั่นปิ้งไก่เท่าสิงประเสริฐ
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
นักเขาก็
ทงให้ทงนานะทุกคน
ไปหาบ่เห็นเนาะ
ฮะ บอสหน่อยเลี้ยงไก่หลายบอสหน่อย
จ้า
บอสนาย
น้อยน้อย
ปิ้งไก่ไก่จะหลายอยู่บ่
น้อยมันเป็นน้อย
หลาย
ฮอบบ่200
เอาน้อยหนึ่งตรงหนึ่ง
ใหญ่
ลอยป้ายเนี่ย
ไป
ตรงหนึ่ง
จับใส่ฮอดซะวะ
บ่ข่อยให้เอาจับไว้ว่าหลายเนาะ
คือบ่เอาไปขาย
หลายอยู่
ลอยไปคือหายแต่ตัวเดียวเสมอ
เออ
จับบ่ได้ มือหน้าก่อน
บอมันหลายคนเด้
มือหน้ามาเมหมูมาบ่อันนี้ไอ้ปีกิน
โอ้ นี่ว่าโทรศัพท์เงินเจ๊เขา
โอ้มีสัวฮะ
ไปนั่นนะ
มันแซ่บแห้งนะทุกคน
ดินนะไปดินนะ
บอลมีหนามค่ะ
อันนี้สีมืดซะหน่อยวะนี่ฮะ
จะถ่ายโฆษณาเดี๋ยวนี้
บ่แสบมันไปสูนเลย
แมน
แซ่บเด้
มือจะวาง
เพราะว่าอันเขากินต่ำก็กิน
เป็นจังได
บางเลยนะบัดนี้
เขาเด้
ใส่มือยิบทุกคน
เขาได้กินตำอยู่หันเนาะ
เออ
อยากไปเห็นยามหัวก่อนแล้วก็มาพร้อมกัน
เออ
ขอยัง
มื้อนั้นเมื่อเช้าขนาด นะจนบ่เห็นห้อยจะออกจาก
ค่าเบี้ย ค่าเบี้ย
3 โมงเป็น
มือ
แก้วเข้า
เดือน
ขอไปที่เขาคืนพอแต่เมื่อ
แล้วแหละ
อย่างเขาตีบ่
เขาได้ตีขึ้นอันนี้
ขอไปใหม่เลยฮะ
บ่ขอ
จะได้เมื่อดึง
พวกบ้านเขามาเอง
บ่ม่วนๆนึงมือต่อมาหั่น
บ่ได้เมื่อ
เพิ่นมือเพิ่นอยู่มือเพิ่นอยู่บ่ม่วนมือต่อมาม่วนๆเอาไปเลาะอยู่อะน่ะ
กินแบบชูแซมมาโพงว่าพื้นในหนึ่ง
ขาคนตายเขายังบ่เมื่อเสาปะนะ
กินน้ำบ่ผืนน้ำยังแสบพี่น้อง
มันจะโทรมาอยู่
แซ่บใช่ปะ
แซ่บ
ฮะ
ของแฟนตัวเองเห็ดแต่ก็แซ่บเนาะ
จะไปว่า
ไหลอยู่
แย่เราเมื่อแต่สรุปมืดไปแล้ว
บ่
ออกเมื่อ
7 โมง
เขา ขาคนตายเขายังบ่ปุ๊บเสาปะนั่นนะ
7 โมงข่อยมา คนบ้านข่อยเขามาเขาไปถ่ายอยู่ครับ
ตีตัวน่ะเบาน้อยเนาะ
จะไปกับไพ่อยู่
เขาไปซื้อเครื่องก็ทบ
ไพ่ไปส่ง
ซองเอ้ยน้องเขาเนาะ
แค่คนบ้านเขาไปซื้อเครื่องเขาก็มาเขา ก็ทบเขาดันรถนะ
อันจะพี่รถยังไปก่อน
รถสารบ้านข่อยนะ
ไม่ขี่รถจาก
ข่อยก็มา
แถวคงสิโดนหูจักเพิ่นหมดได้ฮะ
เขาจักเบิดบ้านเนี่ยเขาจะบ่จักข่อย
คนบ้านเดียว
เบาน้อยเบาน้อย
บ่แม่น หน่อยๆเนาะมันบ่แม่นสิกว่าปานไหน
ที่มีคาเล็ก
เขาเลาะหาจะถอดหน้าพี่ก็ว่าสิบ่จักจังได
ข่อยก็มีชื่อเสียงไง
ตะกี้ก็
กินบ่เผ็ดกินเผ็ดกินบ่เผ็ดนะเขาหูจักเบาน้อยหมดทุก
ไปเป่าไม้เนาะพระจิบุจัก
จะจักเราอยู่ตะกี้ที่เขาเขายังบ่ฮู้
คน บ่ เขาก็มา
เขาจักข่อยเบิดอันนี้
ข่อยจักบางส่วงเบ้าทายกับไอ้บ่ได้
จัก จักตอน
มาหูจักตอนหูจักกับความสีนี่แหละ
อันนี้ง่วงอันนี้ง่วงนะ
เสร็จแล้ว
ไม่ตะเคียนง่วงอ่ะก็ได้สิแหละ
เราไปใส่เอาอะไร
เรียบร้อยนะสาวๆกินนี่นะ ถ้าสิเลือกไผกับพี่ภูงามๆเนาะ
เยอะ
เหลือกไผใจกระเจ็บ
ดูเป็นหรือ
ไม่ได้เก็บนะ ถ้าแมวท้องน้อยหนึ่งก็ได้เด้อสาว
มันบ่ไหวแหละมัน
ยกให้คนที่ได้ผัวได้ลูกก่อนเด้อ
แม่นเนาะเอาก่อนได้ลูกก่อนซะ
แม่น
ข่อยได้งาม
งามสุดแม่นผู้ได้ลูกได้ผัวก่อนเด้อ
งามบ่ซะ
เออเจ้าหางามกว่าหมู่
เจ้างามกว่าหมู่นี่ คุณดีๆเนาะ
ดีเบิด
คนพิสังเอวอยู่บนเดียว
ไก่ดีถอกใส่ก่อน
คันทายบ่จอยจะทายเด้อ
แบบนั้นบ่
โอ้ยเป็นน้ำกล้องโลดเป็น
น้ำกล้องโลดไปสิ ฮ้อนทุกคนสิไปเมามอยก็โอ้ย เป็นจังได เอาโทรศัพท์เฮาเครื่องได้ปะลืมเลย เอาจอกเอาจอกไป
เอาออกไปขอสิหาทึ่นข่อยคืน
เนาะนาเรากว้างๆเลย โค้งมะขามนี่จักปีเลยนี่ฮะ วะ น้อยโค้งมะขามจักปีเลย เพิ่นนอนได้อย่างใจโอ้มันสั่งนอนได้นะโอ้สิยิ้มอีกนะทุกคน
พี่หลอกไหมขึ้นไปไหมลองห้องไหมกับบ่น้อย
ส่วนไผ่
ส่วนจอนนี่
ฮะ
ส่วนบ่จอนนี่
กับไผ่
นี่
กับไผ่
กับบ่จอน
กับไผ่แหละ
เจ้ากับบ่จอน
โอ้ยไปก่อนเนาะ ว้าวยังเจ้าหน่อยละสิปบ
บ่ชี้เด้
โอ้ย
หัวข่อยได้ไปแม่
โอ้ย <laughs> ต้องเสียงหน่อยหนึ่ง
พี่ไงคะเนี่ยพี่ไงบ้าหน่อยดิ
นี่ไงปะลองเบิ่งปะมันสิสะเทือนบ่สิสมคำลำลือบ่
บ้าคำหน่อยดิ
เออบ่
ไอ้พี่เกณฑ์คนนี้นะให้กินแล้ว
คันแบบเพื่อนสิสะเทือนแบบสิส่งสิคักอยู่
ย่านแบบขี่เบ่งเลยนะ
อุยตายแล้วไม่ยังบ่เบ่ง
สุเลยนะมัน
ยันมันอุดตันหั่นติ
ใส่ที่จอน
เรือกันแม่
แม่นบ่น่าจะเมิดบ่นี่หาแม่นเมิดบ่แท้นี่
ได้หา
บ่ได้ผลกับสีใหญ่สุดได้ยังแต่หัว
เห็นบ่เจ๊ขาว เจ๊ขาว
นะไปวาวจะมาอลิตา
กระเท้าเนี่ยกดอยู่บ่ตันบ่
โอ้ยกะบ่ได้ว่าทำขนาดนั้น เวลาเสียนะกะมันบ่แม่นกะซื้อซิวซื้อหยังก่อนเนาะกับขอดตีมาตอกปึ้งปึ้งปึ้งไปสิ
คือสิมีแต่เฮ็ดปูนเนาะ
เออหินปูนเกาะแหละ หินปูนเกาะมันแล้ว สักหน่อยก็ว่าให้เจ๊ขาวเกินนะทุกคน
หยอกหักจึงหยอกเด้อ
มาโทรศัพท์ไปนี่
ใบหยอกบักคำ
ฮ้อนๆจักหน่อยก็สิได้กลับลงปักเซนะทุกคน ทุกคนสิถามว่าเจ๊ขาวมาให้ยังบ่เฝ้าห้านกลับมาจับผู้ชายในน้อยหนึ่งนะทุกคนกลับวันคานทุกคน
เราว่าเจ้าว่าเป็นเราว่าเจ้าว่าเป็น
เจ้าหน่อยว่าเป็น
เราว่าเราบ่เป็น
เจ้าหน่อยอลิต้าว่าคือเวลาในนะฮะ
ดับ ข่อยเลยเราสิริไผ่ข่อยใส่เรา
ใช่ไผโอ้ยเขาบรินแล้วเขาเสียเงินเลย
ป่าข่อยแหละ บ่ป่าข่อยเขาบอกกินไปปอดลูก
คนที่ได้เงินคือสาวน้อยนี่
ให้มันกินเองโลดอ้ายอันปอดเอื้ออันปอดหัน
อยู่ทงไฮทงหน้ากับแบบสบายเลยทุกคน
ปอดเมื่อสาม เท่าเลย
ลูกเราประสามเนาะ
นางเบียดกันจะเป็นพ่อแม่
ป้าทีมงานเฮาเนาะเลิกแล้วบอเลิกแล้วบอป้า แบ่งเงินกันแล้วแบ่งเงินกันแล้ว
จำไห้จำหน้าเลยดิ
สิได้กลับเลยเนาะทุกคน เอ้า หำน้อยเศร้าเมื่อเห็นยังนะหำน้อย บ่เศร้าเมื่อให้เพียงตัวเดียวนะมันนี่ฮะ สิไปต้มสวบิก ให้สิครัว
เออนะไปเฮ็ดกินเองก่อน
มันต้นนี่น้อยหนึ่ง
โอ้ยบ่น้อยเลยนี่
เออ
น้อย
เอาให้เจ้ากิน
บ่มันน้อยแกจะกินบ่เอี่ยม
กินผู้เดียวอิ่มดอก
โอ้
เออบ่ยากดอก
ไปทุกคนอ่ะลุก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 
แล้ว
ไป
อยู่หน้าเบาน้อยมันบ่มีไฟเนาะ
เป็นได้สาวรวยบ่
ด้วยแล้วเว้ย
บ่น้อยบ่ได้เมียนซอยเด้อ
เออ
ไฟสีดำ
บ่น้อยบ่ได้เมียนซอยเด้อจะมีผู้สาวแล้ว
เออ
ก็มาน้อยแท้
มามามากะซะ
สมซื่อเว้ยสมซื่อเจ้าของ
มีเท่านี้
มาสิถือกะซะ
พี่ให้บ่บิ๊กนี่
อ้าว
บ่บิ๊กมักน้อยเพิ่นมักใหญ่
มันหนักน้อยนี่บ่น้อยเอามาฝากมาทุกคนตรงมาโต
เออจมโตครับ
สิอิ่มอยู่บ่อุ้ยไปตีน
เกิบ จ้าขอบใจขอบใจ
ขอบใจหลายๆบ่ได้เมียนซอยเด้อ
บ่เมียนดอก
เออขอบใจหลายๆเมื่อใดไป
เออ จะเมื่อ
เมื่อ
จะเมื่อ
อื่นมื้อฮืนนี่แหละสองมื้อนี่แหละ
วะ
เออ
เออไปแล้วนะไปหา
ขอบใจหลายๆขอบใจหลายๆแม่นหยังเงิน
เอาเลย
ส่วนใหม่เลยนี่
ไผ
ใครใส่เงิน
เอาขึ้นหาอยู่บ่ได้เป็นหยังเสียเงินบ่
ไม่ได้เสีย 100,000
ไปนำขึ้นเฮือนมัน
บ่ได้
เจ้าอย่าให้เสีย
เออบ่ได้เด้อเสียศักดิ์ศรีเด้อ
เสียศักดิ์ศรีคอย ไปตีให้คอยได้
เสียศักดิ์ศรีเด้อ
น้องพี่
แม่น น้ำโลด นี่คนนี่แหละได้เงินนี่
บ่ได้ทอทืดโอ้เสีย 10,000
ได้เท่า คุณเสีย 10,000 เมื่อคืนนี่ก็ได้
เสีย 10
11,000
เมื่อคืนนี้ได้
เท่าไร
ได้
40ส่ง
ได้ 11,000เมื่อวานได้เท่าใด
11,000 เมื่อวานนี่เสีย445,000
145,000นะทุกคน เป็นอย่าง นะทุกคน ไปเจอกันอยู่บ้านบิ๊กใหญ่ครับสิเดินทางกลับเลย
ข่อยมาแล้วข่อย
เจ้ขาวก็ได้ไก่ตัวหนึ่งเมื่อนี่
ต้องเสียแสนไปมันต้องกำไรถูกเคิง
บิ๊กใหญ่อะสัน
เป็นยัง
จะได้บ่รอบนี้จะได้เสีย
ลูกหลานก็หลายแท้ๆ
บ่ถีบมาเสีย
ไป
เสีย 100,000เสีย100,000
10,000บ่ จะเสียเท่าใดวะบัดนี้ ข่อยบ่เหลือเงินหน่อยนะ
ยัง
เอาน้องแน่เอาน้องแน่นิต้า
ไปลูกไป
ป้า
มึงอยู่ในขั้นจอกเหรอรอน
เอาเจดอลลี่อยู่ใส่แม่จะเด้
บังเมียมึง
เกิบเออได้
หลังจากมาแต่ยังก็ แต่บุญบังไฟครับบ่เห็นบุญบังไฟเนาะทุกคนมาฮอดบ้านแล้วนี่เขาก็บ่ได้เห็นอาหารมื้อนี้ซื้ออาหารทางนอกมากิน
โอ้ย
เอาสาวบ่คิดว่าสาว
ลดทุนจ้า
เอาบ่ได้เดี๋ยวสาวต้องกินก่อน
ลดทุนจ้า
แซ่บบ่
แซ่บเนี่ย
แซ
สุภาพ่แซ่บเนี่ย
บ
เขากินดู
ลองตุ้ยเด้อกินหลาย
โอ้ยจ้า
แฟนบอกกินบ่แฟน แฟนเจ๊ขาวเดินน่ะทุกคนเห็นไกลๆฮะ
เปิดโตเนาะ
เปิดโตเป็นทางการขอเป็นเมียน้อยว่าซัน ให้เป็นแต่ว่าเมียน้อยฮะ ให้เป็นบ่เมียน้อยฮะ
มันน่ะเป็นอะไรบ่มันน่ะ
เป็นบ่ ฮะ
เป็นหยัง
มันน่ะอยากให้เจ้าเป็นลุงเนี่ยบ่เป็นอ้าย
บ่ได้คันได้เป็นเมียน้อยแล้วก็เมียน้อยแบบว่าสิให้อันนั้นอยู่ว่าซั่น อันนี้เขาเอิ้นอัวเครื่อง
อันนี้อัวหวาน
อัวหวาน
ซุปผักซุปหน่อไม้
อัวหวานอันนี้บ่แม่นอันนี้ซุปหยังกับซุปหน่อไม้อันนี้ก็ซุป
ซุปหน่อไม้
ซุปผัก
ผัก
ผัก
มาเด้อทุกคนเด้อกินข้าวกัน
กินเลยไหม ดนๆเนาะ ในรอบหลายเดือนเราจังได้เจอกัน เอาบ่กินบ่บิ๊ก แล้วเป็นเพิ่นแพงลูกเพิ่นเนาะทุกคนผู้ไปอาบน้ำให้ลูกชายเพิ่น
ติงติละ
อันเลิศ
ไก่เขาค้างใส่บ่เลยก็ได้
ฮะ
เดี๋ยวพี่พูดยังไงกันมาเอา
ไก่เฮาเด้อยู่ใส่บิ๊ก
จักเด้มันเอาลงมาจัก
เอา ทั่วในนั้น
ไก่
เอามาค้างเนี่ย
ยังไม่ได้เอาลง
ไก่เป็นนี่บ่
ไก่เอาลงมาใน
ไก่เอาลงในรถนี่
เจ็ดกินกิน
โอ้
ข้าวกับข้าวขาวทุกคน
ขาวเจ๊ขาวเองได้เนี่ย
แม่นบ่
ขอลองเบิ่ง
ข้าวเอามาแต่ซิโน
งามบริขาวอ่อนเลยดิ
งามคือคนถือมาเนาะ
งาม
บ่บางรอบก็แข็ง
รอคือคนซื้อมาเนาะ
เดี๋ยวว่า
รอบนี้งามบริขาว
บางรอบ
เออคันบ่งามเขาก็ว่าบ่งามเลยเว้ย
ก็แข็งบางรอบก็อ่อนเยอะ แล้วแต่กระสอบ
เขาคนจัดชื่อเด็ก
อืม
แข่งเขาก็ว่าแข่งเลย
บ่งามเขาว่าบ่งามดิ
พังบ่เฮ้ย คนสวยกินแล้วก็งามเนาะ สวยทั้งเอื้อยสวยทั้งน้องเอื้อยก็งามน้องก็งาม
เดี๋ยว
ข่อยแล้วงามผัวเขามีผัว
อ้าวเจ็บเฮ้ย
เอา เอาคือเจ็บแท้
เจ็บเฮ้ยเบาแรงเฮ้ย
บ่ได้เด้อแบบนี้
บ่งามบ่มีผัว
โอ๊ยเจ็บเฮ้ย
อุ้ย
มีก็งาม
กินบ่ลงก็ซะเซ็กซี่นะสาว
แขนคือใหญ่แท้
ฮะ เอ้ามันบ่ได้ง่ายได้กำลังดี
เหมยตูในเด้อแขนใหญ่
บ่ได้เด้อเฮ้ย เนาะเพิ่นว่าแขนใหญ่ นิต้าเพิ่นนิต้าวันด้าเพิ่นก็ไปนิต้าเพิ่นกินหมี่เด้เพิ่นสั่งซื้อหมี่
มันได้จะกินยังไงมันได้
มีก็เงาวัวไป3-4 อัน
เอาบัวอะไรเอาเพิ่นเอาไปแล้วบ่
ก็กินเมย์
อันเลิศนะ ทุกคน ขอกินข้าวกันนะคลิปนะจังไดกัน เจอกัน EP หน้า
พี่หนาบัว
EP หน้า EP หน้าหรือว่าคลิปต่อไปเนาะ
พาราหูอะไรเนาะ
ว่ามื้ออื่นเจ้ขาสิไปใส่หรือว่าสิได้แต่งงานกับบาบิลลี่บ่
เยอะกินดองจัดบุฟเฟ่ต์โต๊ะจีนบ่มันจังด่วน
หรือว่าจะข่มขืนเบาโตหรือว่าข่มขืนเบาบิ๊กเนาะรอติดตามนะเพราะว่าเจ๊ขาวเมื่อกับประมาณวันอังคารนะทุกคนบ๊ายบาย
เออฮะ
อยู่ละท้ายรายการ
ใจบิ อ๋อ เมื่ออื่นเนาะ สบายดีสบายดี
บ๊ายบายทุกคนเด้อ
โอ้ยกูอ้วนแท่งแท้
เอาจุ๊บพ่อหู
หูโต